พี่พิมพ์พี่พิมพ์วิธีการทำที่ชุดเบเบดทำไงหรอ
มันทำง่ายมาก เดี๋ยวพี่จะสอนให้ดูมาดูกันเร็ว นี่ ตัวนี้เอามาใส่ตัวนี้สลับน็อตลงไป แล้วเราก็ประกอบร่างเบเบดด้วยกัน และหาน็อตมา เด็กต่ำกว่าเด็กต่ำกว่าเด็กต่ำกว่าอายุ เด็ก
สามขวบ
ไม่ใช่เด็กต่ำกว่าอายุประมาณสักสี่ขวบ เอ้ย ประมาณฮะหกถึงห้าเจ็ดเจ็ดขวบจดหนึ่งถึงเจ็ดขวบเนี่ยห้ามทำเป็นคนเดียวเด็ดขาดต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วย
แต่เป็นเก้าขวบไง
แต่ตอนนี้พี่สิบเอ็ดขวบ พี่ทำได้ ผู้ปกครองทางบ้านต้องห้ามให้เด็กๆจับอุปกรณ์การทำของเล่นเองนะครับ มันอันตรายสำหรับน้องๆมาก ห้ามเอาไปลอกเลียนแบบนะเด็กๆที่ต่ำกว่าอายุหนึ่งขวบถึงเจ็ด อันนี้ด้วยเหรอจำไม่ได้เลย เออน่าจะมีอยู่เกม เอาหายไปหมดอ่ะ เอาน็อตหายปะ
เอา สวยแล้ว
มีน็อตไหม นี่
ไงน็อตด้วยไง อ่า
เอาน็อตนั้นน่ะ น็อตใส่นั้นน่ะ เฮ้ยแล้วน็อตใส่นั้นน่ะ
มันจะจบแล้ว
เดี๋ยวต่อ อี พี สองแล้วกันจบยังอ่ะ ยังไม่จบหรอก นี่เราก็ต้องเอาน็อตนี้เข้ามาใส่นะ
วิธีการสร้างเบเบดมันเป็นทำการที่ง่ายสุดครับ
ยากมาก
เบเบดมันเป็นที่ชุดเบเบดมันเป็นการที่ใช้น็อตไม่ใช่ตะปู น็อตมันมันอาจจะอันตรายกว่าตะปู แต่ แต่มัน
แต่มันอันตรายน้อยกว่าตะปู
เกิด เยอะ
เยอะเลยไง
พี่ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์จริงดิ
เนี่ยนี่
เขาให้ใช้การ ทำส่วนผสมกันอย่างรูป ไอ้นี่นะครับ อย่างบิด
ใกล้เสร็จแล้ว
รัชเชต เบดนะครับ อย่างไนชิลอะไรอะครับ
เดี๋ยว part สองเราจะมาเราใช้ที่ชุดกัน
อืมมันอาจจะจำเป็น จบ